หมูดวงดี หมูกลับดวง เปลี่ยนชะตา มีกินอิ่มอุดม ทำอะไรหมูหมูไปหมด วิชาหมูกายสิทธิ์ จึงมีอานุภาพ กลับดวง ใช้พลิกชะตา กันดวงแย่ แก้ดวงตกควรค่า แก่ผู้ที่ประสงค์จะใช้บูชา เพื่อเป็นเคล็ดสิริมงคลแก่ตน ล้อมดีบุก รางน้ำฝน โลหะของโบราณพันปี เข้ากับตะกั่วน้ำนม รีดออกมาเป็นแผ่นตะกรุด ด้านหน้า ลงยันต์พญาหมูวรา ภายในลงหัวใจพระนารายณ์ อุดด้วยผงพระฤาษีทั้งร้อยแปดผงที่ได้โรยบนหัว ถ้าปวดหัวจี๊ดจี๊ดนั่นแหละถูกต้อง ตะกรุดพี่หมูสำรับนี้ที่หลวงปู่บอกว่า เป็นตะกรุดสำคัญที่หาผู้ทำไม่ได้เลย ตะกรุดพี่หมู มหาเฮง หมูดวงดี หมูกลับดวง เปลี่ยนชะตา มีกินอิ่มอุดม ทำอะไรหมูหมูไปหมด หลวงพ่อทบ วัดช้างเผือก เจ้าแห่งวิชาจินดามณี ผนวกกับวิชาพระนารายณ์สิบปาง ของหลวงพ่อทิม วัดช้างให้ ผ่องถ่ายวิชามาถึง หลวงปู่น้อย เจริญในธรรม เก้าสิบหก ปี สร้างตะกรุดพญา หมูวราหาวตา ปลุกวิชาจินดามณี กำกับไว้ทั้งหกจุด ปลุกหมูด้วยวิชาแปลงกายเก้าเฮง เดินมนปฐม อักขระเรียงร้อย สร้อยสนธิคลุมทั้งตัว ทั่วกริยา ปลุกหมูมีชีวิต หมูวราหาวตาร นำชัย ไม่ยากเย็น อะไรก็หมู อะไรก็ง่าย จะทำมาหากินก็คล่อง ได้เงินมาง่าย จะขายขายก็ดี มีลูกค้ามาก กำไรมากตามมา จะติดต่อนายหน้านายประกันเอ็ดดังปากเจรจา เรื่องง่ายๆ พี่หมูมหาเฮงนี้ จัดว่าทำให้ได้